สวัสดีครับ อันนี้ที่นัดกันไว้ใช่ป่ะถอดหมวกนี่คือนางฟ้าชัดๆปลาแซลมอน น่ากินไหมปลาแซลม่อนแดดเดียวทอดโปรแกรมต้องมาตะก้อน
น่ากินน่ากิน
บรรยากาศดีติดกระท่อมแบบนี้นานๆได้ครับเป็นหัวปลาแซลมอนนะครับแกงต้มส้มปลาสุกแล้วครับน้องก็จะใส่มะเขือเทศปิดท้ายสวยไหมยศ
สวยครับ
นี่เกือบไม่ได้เห็นนะนางเอกพี่แล้วนะ เวลาทำไมช่างผ่านไปช้าขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีทุกท่านที่ตามชมการเดินทางของผมของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางก่อนนะครับ วันนี้ผมมีแผนการเดินทางมา พบกับสาวงามตามท้องเรื่องเป็นสาวขุนยวมเป็นนางเอกใหม่ที่ผมดิวไว้ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ ซึ่ง เธอกำลังจะมาทุกคน นะครับ รับรองว่าใหม่แกะกล่องแน่นอนครับนะ น้องเป็นสาวอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้น้องมาแนะนำตัวให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ น้องครับ มาแล้วผมยังไม่รู้จักชื่อเลยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ที่นัดกันไว้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่รู้จักชื่อเลยตั้งแต่วันที่เจอกันจนวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไม้น้องไม้นี่เป็นสาวปากกยอเนาะ
ใช่
บ้านอยู่ขุนยวม
คุณยวมค่ะใช่
แต่ว่ามา
มาเรียนที่
ที่นี่นะก็เลยให้มาเป็นพรีเซนเตอร์สาวงามตามท้องเรื่องให้หน่อยนะครับนัดกันไว้หลายครั้งมากเลยแต่ว่าไม่ได้เจอกันวันนี้โอกาสดีแล้ว
ใช่ค่ะ
ช่วงปิดเทอมแล้ว
อ่าใช่
แล้วก็น้องยังไม่กลับบ้านก็วันนี้มาเป็นนางเอกให้พี่ซะเลย
ค่ะ
ได้นะวันนี้เดี๋ยวพี่พาไปที่สวนเพื่อนก่อนนะไปพอดีพี่จะไปทำอาหารกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปตกปลากันพอได้ปลาอาจจะให้น้องช่วยทำอาหารได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
น่ารักมากน้องไม้สาวสวยแห่งเมือง แม่ฮ่องสอนนะครับเดี๋ยวตามพี่มาเลยเนาะ
ได้
โอเคครับเราเจอกับสาวงามตามท้องเรื่องแล้วครับกำลังบ่นเลยครับว่านางเอกไม่ยอมมานะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปหาทีมงานเมียได้ยังมาอยู่ก่อนนะครับเขาบอกว่าอยากเจอนางเอกผมคนนี้มากๆเลยเพราะว่าผมให้ดูโปรไฟล์แล้วน้องน่ารักมากนะครับตามที่เห็นเลยนะเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับพี่บุญธรรมท่านประธานเมียได้ยังมาอยู่น้องสว่างสวัสดีครับ น้องมายจ้าอันนี้ คุณพ่อพี่จ้ะ <laughs> ทักทายหน่อย น้องสว่างนางเอกใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อูชูเปอร์ใช่ไหมต้องคำนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นะ น้องไม้นางเอกใหม่ของพวกเรานะครับนะวันนี้เดี๋ยวจะให้น้องมาตกปลาด้วยตกปลาเป็นปะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะแต่ว่าทำกับข้าวเป็นทำปลาเป็น
อ่าได้
ได้อยู่นะวันนี้พี่เรามีอะไรบ้างไหนบอกหน่อยให้น้องไม้ทำให้กินหน่อย
นี่นะ
ระหว่างเป็น เมนูออดบ รอปลาบึกไซส์10 โล ติดยังเนี่ย
ยัง
โถดิ
ขาดไปเส้นแล้ว
รอ วันนี้ต้องได้ปลาบึกนะเพราะว่าทีมงานรอฉลองอยู่
มีปลาแซลมอน
มีปลาแซลมอน
ครับ
ที่ว่ามีหัวแล้วก็มีท้องลากทรายนะ
ครับครับ
แล้วจะทำอะไรดีให้เดี๋ยวให้นางเอกช่วยหน่อย มาดูเมนูวันนี้ครับ แหมสโลแกนต้องมาแล้ว พี่บุญธรรม
น่ากินน่ากิน
ยังไม่ได้ทำ
อ้าวยังเหรอ
น่าดูมากปลาแซลมอนอันนี้คือเคยกินไหมปลาแซลมอน
ยังค่ะ
ยังไม่เคยกิน
ไม่เคย
วันนี้น้องจะได้กินแหละนะถ้าเป็นนางเอกช่องพี่รับรองว่ากินอะไรก็ได้กินแค่น้องบอกคำเดียว พี่เนี่ยจัดให้แต่ว่า ต้องทำงานก่อนจ้ะ อันนี้คือมีดที่จะต้องคู่กับคนสวยเวลาเข้ากล้องนะ อันนี้คือเราจะทำเมนูอะไรพี่บุญธรรมบอกน้องหน่อย ทอดใช่ไหม
หมักแล้วก็ทอดครับหั่น
อันนี้จะให้น้องเขาตัดเป็นเส้นๆใช่ไหมพี่
ครับ
น้องไม้เดี๋ยวน้องไม้ช่วยตัดเป็นเส้นๆให้ทีนะครับ อย่าให้มันยาวเกินไปเดี๋ยวกินแล้วมันไม่พอดีคำ เห็นนางเอกเหงื่อแตกรู้สึกเป็นกังวลมากอากาศร้อนหรือว่ายังไงครับหรือว่ากลัวพี่
อากาศร้อนค่ะ
อากาศร้อนนะอย่าเพิ่งรีบกลัวพี่นะพี่ไม่ได้ดุขนาดนั้นนะพี่ก็ไม่ได้ ทะลึ่งขนาดนั้นนะเดี๋ยวทุกคนจะว่าผมนะครับน้องไม้รู้อยู่ว่าหลังกล้องเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ชื่นใจค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเราเจอกันครั้งแรกที่ไหนอะ
เจอที่ร้านอาหาร
ร้านอาหารแล้วผมก็สะดุดตาเลย คนนี้เดี๋ยวใช่เลย คนที่ตามหามานานแสนนานก็เลยให้พี่ม่อนเป็นคน
ติดต่อ
ติดต่อให้ถ้าสมมติพี่ไปถ้าคุยกับน้องทีแรกน้องจะกล้ามาเป็นนางเอกให้พี่ไหม
ได้ค่ะคุยได้ค่ะ
ไม่คือแบบพี่บอกมาช่วยมาเป็นนางเอกให้พี่หน่อยอย่างเงี้ยน้องจะกลัวไหมถ้าสมมติว่าเฮ้ยมึงเป็นใครอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่กลัวค่ะ
อ๋อไม่กลัวหรอป้าโธ่ ดีไหม <laughs> น้องน่ารักดี เรามาถึงขั้นตอนการหมักเครื่องใส่แซลมอนครับพี่บุญธรรมบอกว่าหมักแค่น้ำปลาร้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
พี่บุญธรรม
ครับ
ถอดหมวกนี่คือนางฟ้าชัดๆไม่กินแล้วปลาแซลมอนกินอย่างอื่น นี่
สักสองทัพพีนะคะ
เอาแค่หอมๆหรือว่าเอาแค่เค็มๆจ้ะ
หอมๆพอค่ะ
แต่ถ้าทางมันจะไม่หอมแล้ว
อีกนิดหนึ่งก็ได้อีกนิดหนึ่ง
อีกนิดหนึ่ง พี่บุญธรรมจะยุ่งกับน้องได้ไหมน้องเขาทำแล้วพี่ต้องเชื่อฟังน้องสิพี่จะมาอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> นะพูดเล่นพูดเล่นนะครับก็คืออันนี้คือจะหมักทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวจะไปตากแดด คล้ายๆกับปลาแซลมอนแดดเดียวนะแล้วก็น้องไม้ก็จะทอดให้ด้วยนะครับน้องไม้เนาะ
ใช่
มาดูสาว ตากปลาที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเจอมาครับนะ น้องไม้ของเรานั่นเองครับนี่น้องไม้กำลังเอาปลาแซลมอนเสียบเข้าไปที่ไม้ไผ่ที่พี่บุญธรรมเตรียมไว้ให้ครับดู คือเกิดจากพ่อน้องแม่ก็เพิ่งจะเคยเห็นนางเอกที่สวยที่สุดในการตากปลาก็วันนี้แหละนะ ชมทุกคน พี่บุญธรรม ปลาแซลมอน น่ากินไหม อันนี้คือจะแขวนไว้ประมาณกี่ชั่วโมงดีพี่บุญธรรม
เอาจนหมาดๆครับ
เอามันมาแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องก็ทอดนะ
แดดเดียวครับ
น้องไม้จ๊ะ เดี๋ยวรอทอดนิดนึงพี่ก็จะชิมแล้วนะจ๊ะ นี่แค่เมนูแรกหนูเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ถ้าเหนื่อยบอกนะจ๊ะจะไม่ให้ทำนะจ๊ะ นะจะไปนั่งสบายๆนั่งนับนิ้วเอ้ยนับเงินดีป่ะ โอเคครับเดี๋ยวรอให้ แห้งแล้วพี่นะให้น้องทอดให้ชิมสักคนละชิ้นสองชิ้นว่าอร่อยไหมแล้วน้องไมค์กินได้อยู่เนาะ จ้ะเก่งมากนางเอกของเรานะครับ มาดูเมนู ปลาแซลมอนแดดเดียวทอดครับจากนางเอกสาวงามตามท้องเรื่องครับน้องไมค์ครับ นางเอกสาวกะเหรี่ยงนะครับที่ขุนยวมครับวันนี้มาเจอจรัสที่แม่ฮ่องสอนครับ นี่เสร็จแล้วครับนะ เดี๋ยวไปรอชิมพร้อมกับน้องไม้นะครับ นะว่าจะถูกใจ สายกินปลาแซลมอนอย่างพวกเราหรือเปล่านะครับรอชม ตอนนี้ครับปลาแซลมอนแดดเดียวของใหม่นี่คือ สุกแล้วนะครับ
ค่ะ
ใหม่เป็นคนชิมให้พี่หน่อยสินะ
นี่นะคะ
เหมือนหมูกรอบเลย เดี๋ยวทีมงานจะชิมตามนะขออนุญาตชิมกับนางเอกก่อนนะครับว่าอร่อยไหม
ร้อนนะคะ
มันหอมมากอ่ะหอมเหมือนปลากรอบมากกว่า กรอบนอกนุ่มในมันด้วย กินปลาแซลมอนมาเต็มเลยแล้วก็มีกลิ่นปลาร้าด้วยเค็มกำลังดีเลย ปลาแซลมอนกรอบนั่นเอง อร่อยอ่ะ อร่อยไหมครับไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยต้องกินเยอะๆจ้ะ แล้วก็ต้องมาบ่อยๆด้วยจ้ะ
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละนางเอกน่ารักเว้ย ตากล้องหิวตากล้องหิว เอาเป็นว่า ให้ตากล้องมากินก่อนตากล้องอิจฉามีความอิจฉาสูงเลยดูตาแล้ว นะโปรแกรมต้องมาตากล้อง
น่ากินน่ากิน
น่ากินน่ากิน รู้จักไหมจ๊ะพูดน่ากินน่ากินให้พี่หน่อย
น่ากินน่ากิน
กินดีกว่างี้ ตอนนี้ลมมาแล้วครับฝนใกล้จะมาตามหรือเปล่าไม่รู้นะกับข้าวเพิ่งเสร็จไปมื้อแรกนะครับเหลืออีกหนึ่งอย่างเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องม่อนมากินไม่ทันแล้วม่อนอาจจะติดฝนอยู่ด้วยกันกับพวกเรานะครับ เดี๋ยวค่อยๆทยอยเคลียร์โต๊ะนะครับน้องไมค์บอกกับผมว่าเที่ยงคืนก็ได้ครับพี่แน่นะเพราะว่าฟ้าฝนเป็นใจเหลือเกินนะครับวันนี้นะ แต่ว่าน้องมายจะไม่อดจ้ะเพราะว่าน้องมายจะมีกับข้าวกินทั้งคืนนะจ๊ะถ้าเกิดยังไงแล้วคืนนี้กับข้าวหมดเดี๋ยวพี่จะดำปลาให้ในบ่อนี้นะไมค์เนาะ ได้จ้ะนางเอกของเราน่ารักมากโอ้โหตกจริงๆว่ะ ตกแล้ว ตกจริงๆแล้วครับโดนไป1 เม็ดแล้ว ตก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 ดูในบ่อ ตกละ โอ้โหลมแรงมาก ผมได้ย้ายรถออกมาจากตรงใต้ที่เป็นต้นไม้นะครับโอ้โหอะไรหล่นเต็มเลยวะ โอ้โห โอ้โห เสียวมากเลย น้องไม้ แม่ฝนนี่ มรสุมเข้ากี่วันแล้วเนี่ย
ได้ประมาณ2-3 วันแล้วค่ะ
2-3 วันแล้วนะแล้วมรสุม
วันก่อนก็มีที่ปายนะคะที่เป็นพายุเข้ามีลูกเห็บตกค่ะ
เออนะ
ใช่
เออนะเป็นห่วงน้องจังเลยเนี่ยน้องอยู่คนเดียวได้ทำยังไงวะเนี่ย <laughs> จะไม่กลัวนะเวลาอยู่ห้องนะ
มา
ไม่กลัวนะ
ค่ะ
เออปลอดภัยดี ถ้าไม่ปลอดภัยโทรเรียกพวกพี่ได้นะจ๊ะพวกพี่หน่วยกู้ภัยจ้ะ <laughs> น้องบอกว่าน่ากลัวกว่านั้นอีกถ้าเกิดพวกพี่มานะครับ ก็น้องน่ารักอยู่ใกล้ๆบ้านน้องม่อนนะครับ น้องม่อนก็จะไปตามรับตามส่งได้ครับ อันนี้คือน้องสาวที่น่ารักคนใหม่ของพวกเรานะครับ ทีมงานเมียได้ยังมาอยู่
ค่ะ
นะ ฝนก็ทำท่าจะ ลองไปงั้นแหละนะครับภาวนาให้ฝนหยุดตกเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเข้าสู่เมนูการทำอาหารครับเพราะว่าอีกหนึ่งเมนูยังไม่ทำเลยเนี่ยน้องเขาก็รอกินข้าวเย็นพอดีนะครับนะตอนนี้ก็คือเวลาที่ผมอยู่ก็คือจะ4 โมงเย็นแล้วอะเนี่ยนะ มีน้องอยู่ยอมติดกระท่อมก็แล้วกันนะไม่เป็นไรค่ำคืนนี้ยังอยู่อีกยาวไกล ตอนนี้ฝนตกหนักทุกทีทุกทีครับ และคาดการณ์ว่า เราจะได้จับกบจับอึ่งจับเขียดด้วยวิปลากินปลากินด้วย ปลากินเบ็ดด้วย ไปแล้วมั้ง น้องไม้
ค่ะ
ได้เตรียมชุดจับกบจับเขียดมาไหมเนี่ย
ฮะ
ได้เตรียมชุดจับกบจับเขียดมาไหม
เตรียมมา
เตรียมมาด้วยนะเอาละเว้ยจะมีนางเอกจับกบจับเขียดคืนนี้ด้วยนะครับป้ามาแล้วก็มีกบเขียดแน่นอนครับเพราะว่าที่นี่คือติดทุ่งนาเลยนะครับ ปลากินเฉยเลยนะครับแต่ไม่มีคนไปเอาฝนก็ตกนะครับ <laughs> ปล่อยไว้งั้นแหละนะครับรอให้ทีมงานมาก่อนนะครับ ตอนนี้อันแน่ทัวร์ก็ไม่ออกจากบริเวณโซนที่เป็นกระท่อมนะครับอยากอยู่นานๆกับสาวงามตามท้องเรื่องนะครับ กับข้าวหมดหรือยัง
ยังค่ะ
ต้องลงอร่อยใช่ไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะถ้าไม่อิ่มบอกนะจ๊ะเดี๋ยวจะทำให้กินอีกนะ
ค่ะ
ตามนั้นครับบรรยากาศดีติดกระท่อมแบบนี้นานๆได้ครับนะถ้าเกิดมีน้องไม้อยู่เป็นเพื่อนนะครับนี่ ดีใจจังเลยครับฝนหยุดตกแดดออกทันทีเลยนะครับน้องไม้ของผมก็ หลับยังจ้าไม้ ง่วงไหมเอ่ย
ง่วงค่ะ
<laughs> พี่ให้น้องไม้นั่งอยู่บนเปลน้องไม้นี่ไม่ทำอะไรเลยคือนั่งเก่งเก่งอะไร
นอนอยู่ค่ะ
นอนอยู่นะโอเคนึกว่ากลัวพี่ไงพี่ก็อุตส่าห์นั่งหันหลังให้เลยนะ ไม่กลัวนะเดี๋ยวแสงแดดออกแล้วไม่มืดแล้วเมื่อกี้ดูครึมๆนะเดี๋ยวรอทีมงานพี่กลับมาเดี๋ยวทำกับข้าวต่อเนาะ ตอนนี้คือเปียกหมดแล้วครับนะ แต่ว่าบรรยากาศดีไม่ร้อนไง ปลาเปิดเมื่อกี้กินแล้วไปไหนหมดไม่รู้ครับเดี๋ยวผมไปวิทย์บอบวิทย์เบ็ดขึ้นดีกว่านะครับทีมงานหายนะครับแต่อันนี้โทรคนเดียวอะนะทีนี้ผมอยู่กับนางเอกได้ไงผมนี่เป็นคนที่ว่าห่วงทีมงานอะนะ ไม่ใช่เฉพาะหน้าตาดีใจยังดีต่างหาก หยุดแล้วฝน ไปแล้วมั้งเหยื่อหายแล้วมั้งเมื่อกี้ปลาลากแล้วปื๊ดไปเลย ลงมาไม่ทันฝนกำลังตก ท่านประธานกลับมาจากการไปดูเครื่องเทศแล้วนะครับตอนนี้ก็คือกำลังมาเตรียมหัวปลาแซลมอนเพื่อที่จะต้มให้น้องกินนะแต่ขอน้องเป็นนางเอกในการที่จะปรุงเครื่องนะพี่นะ เพราะอยากให้สาวๆทำให้กินเพราะรู้สึกว่าสาวๆทำแล้วมีแรงที่จะเดินทางต่อ ได้เนอะ อยู่นานๆได้ไหม ได้นะ รู้สึกว่าเราเขาน่ารักมากเลยพี่บุญธรรมผมจะทำยังไงดีเนี่ย เซ็นสัญญายาวเลยได้ไหม
น่าจะเป็นลูกสาวนะครับ
เป็นลูกสาวลุงบุญธรรมได้ไหมแต่เป็นน้องสาวพี่พอ เป็นน้องสาวพี่ก็พอนะ น้องสาวสวยอย่างนี้พี่ต้องคุมหนักๆหน่อยแต่พี่จะไปคุมที่น้องก็ทำงานทุกวันแหละ แต่ที่โรงเรียนก็ช่างเขาเหอะ <laughs> นะครับ ก็ น้องเขาน่ารักจริงๆครับนะก็มาเป็นเพื่อนในการที่อยู่ติดฝนด้วยกันครับแล้วก็จะเดี๋ยวจะรอทำอาหารให้พวกเราได้ทานด้วยนะครับนะแล้วก็น้องม่อนก็จะ ไปส่งน้องตอนเย็นๆนะครับก็ไม่ต้องห่วงน้องนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะสบายๆอยู่กับพวกเรา น้องไมค์กำลังทำอะไรไม่ได้ไม่สนใจพี่เลย ทำอะไรเนี่ย
ปอกของ
ปอกหอมอย่าร้องไห้พี่เห็นนะครับ ถ้าร้องไห้พี่เห็นเมื่อไหร่คือจะไม่ให้กลับบ้านเลย ขู่ไว้ก่อน เข้าครัวบ่อยไหมเอ่ยเวลามาอยู่เนี่ย
อยู่เนี่ยก็ส่วนมากก็ทำกับข้าวเองค่ะ
กับข้าวเองทำกินที่หอเลยนะ
ใช่
แล้วอยู่บ้านนี่ทำเองไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เอาแล้วใครทำให้กินอ่ะ
ช่วยแม่บ้างค่ะ
อ๋อนะครับ แต่วันนี้ต้องเข้าครัวมาทำให้พี่แน่กินนะครับก็ถือว่าโชคดีของน้องมากเลย นะโชคดีของผมดีกว่าโชคร้ายของน้อง <laughs> นะครับเพราะพี่แน่ทำกับข้าวไม่เก่งครับแต่ว่าทำได้อยู่ มาดูเมนูวันนี้ครับเมนูทีเด็ดอีกหนึ่งเมนูครับนั่นก็คือเมนู ต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับซึ่ง นางเอกของเรานะครับน้องไมค์ก็จะทำอีกหนึ่งเมนูนะครับอันนี้ก็คือต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงนะน้องไมค์เนาะ เดี๋ยวน้องไมค์ก็จะใส่หัวปลาแล้วก็ปรุงรสเอานะน้องไมค์ วันนี้อยู่กับพี่นานๆนะพี่มีเพื่อนมาเต็มเลยคราวนี้ สวัสดี หนุ่มหนองคายอุ้ยอุ้ยอุ้ย หนุ่มหนองคายนะมาหน่อยดิหล่อมาก ตาหวานเลยไปทำอะไรมาเนี่ย น้ำชาอร่อย เอาแค่นี้พอทักทายพออันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนพี่ไม่เป็นไรเนาะ อย่าไปกลัวนิสัยดีทุกคน ยกเว้นพี่ <laughs> ตามนั้นเลย มาดูปลาที่เตรียมไว้นะครับจะเป็นหัวปลาแซลมอนนะครับที่เรา ซื้อมาจาก ตลาดนะครับตอนนี้คือหาจับไม่ได้ในบ่อพี่บุญธรรมครับขนาดปลาบึกปลานิลยังไม่มีกินเลย นะคนตกปลานี่ทำให้เสียชื่อเลยนางเอกของเรากินปลาย่างอยู่เนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย น้องก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรอเยื่อปลาหนึ่งตัวแล้วก็จะย่างปลาเผาเกลือให้กินหนึ่งตัวด้วย นะ หัวปลาแซลมอนนี่ก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมครับน้องไม้
เคยเห็นค่ะ
อ๋อเห็นอยู่เนาะ น่าจะอ่ะโอเค นะครับก็นี่ต้มแล้วนะครับเดี๋ยวเป็นหน้าที่ให้พี่ๆเขาปรุงเครื่องแล้วกันนะเดี๋ยวน้องไม้รอรับประทานเลยนะใช้ไม้มาเยอะแล้วเดี๋ยวไม้เหนื่อยนะครับนะทุกคนนะเดี๋ยวให้ไม้พักก่อน พี่บุญธรรม พอใจยังน้องเอกมาทำให้กินขนาดนี้แล้ว พอแล้วนะ100 เดือนเดี๋ยวให้น้องไม้ตักแกงขึ้นมาก็พอนะเดี๋ยวพวกพี่ปรุงกันเองนะ ได้ครับนะเดี๋ยวให้น้องไม้ไปพักก่อนนะครับน้องไม้เหนื่อยมากเลยอยู่กับผม พอมีนางเอกทีไรคนนี้จะต้องมาตลอดครับ ท่านยุทธ มาเอาปลาไปด้วย จะเรียกชื่อเต็มๆท่านปลาของยุทธโอ้โหได้พอดี พอยุทธมานี่คือปลามาเลยไงเขาเรียกว่าปลาของยุทธอ้าวขาดเลย <laughs> ขาดเลยได้เปล่า รู้ป่ะ ไม่ใช่วันของยุทธแล้วนะครับ น้องไม้จ้าเพื่อนพี่หน้าตาจะดีแล้วก็นิสัยดีทุกคนน้องไม้ไม่ต้องกลัวนะนะสวัสดีครับ น้องเขารับบ้าเห็นเปล่าเนี่ย น้องเขามีมารยาทมาก คือทำตัวเหมือนหล่อยังทำเหมือนเท่ แกงต้มส้มปลาสุกแล้วครับน้องก็จะใส่มะเขือเทศปิดท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตักขึ้นมานะครับ สโลแกนต้องมาแล้วน้องมาจ๊ะ สโลแกนพี่อะไรเอ่ย
น่ากินน่ากิน
โอ้โหเสียงนี่คือใช่เลย ไม้ไม่ต้องยกจ้ะมือมันร้อนมากให้หนุ่มๆยกให้พี่ยุทธเขายกจากพี่ยุทธก็มาช้านะครับก็สุกแล้วนี่เดี๋ยวจะมากินด้วยกันนะครับ ต้มยำหัวปลาแซลมอนหรือว่าต้มส้มนั่นเองนะครับนี่ สุดจัด ยุดเอาปลาให้น้องดูที่ปลาดุกอ่ะเมื่อกี้น้องก็ทำหลุดไปตัวหนึ่ง เร็ว อันนี้คือปลาของ น้องไม้นะครับไม่ใช่ของยุทธนะครับ น้องไม้ปลาดุกย่างเนี่ยน้องเอาไปกินด้วยนะ นี่เมื่อกี้น้องเขาไปช้อนมาแล้วมันหลุดอ่ะเบ็ดกระเด็นมากลัวจะโดนน้องมากเลยเนี่ย เป็นห่วงน้องมากเลย เนี่ยจะทำหลุดไม่ได้นะ อันนี้อยากกินย่างหรือว่าอยากกินอะไรไม้
อยาก ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกทำให้กินได้เปล่า มีฝีมือพอไหม
ต้องรอเชฟเล็กแล้ว
ฮะ ตามผมมา <laughs> ถามผมเหรอ เขาถามยุทธไงว่าทำได้เปล่า เอามาให้น้องกินที่หอด้วยนะ นะครับก็เดี๋ยวเอาปลาออกจากตะกร้าครับตอนนี้คือเริ่มได้เยอะแล้วนะครับปลาบึกฝากไว้ก่อนถ้าโชคดีก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะตอนนี้ทุกคนเริ่มกึ่มแล้วนะครับโดยเฉพาะน้องแสบของผม ตาเตอไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตทานหัวปลาแซลมอนกับน้องไมค์ก่อนนะครับเพราะว่าเย็นแล้วอยากจะให้นางเอกอ่ะ ไม่กลับดึกนะครับที่พูดมาคือพูดเล่นทั้งนั้นเลยแต่จริงๆน้องเขาบอกอยู่ได้ถ้าพี่อแน่ขอร้องใครได้ไม่มีคนเบี้ยวอ่ะโทรมาก็ไม่มาโทรมาก็ลิกยิกยักใครพี่ ใครเบี้ยว
น้องโดเรมอนครับ
โดเรมอนนัด2 ทุ่มมา5 ทุ่มนัด6 โมงเย็นมา2 ทุ่มอะไรเงี้ยก็เลยประมาณว่าเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับกินแทนทีมงานเมียด่ายังมาอยู่เดี๋ยวพี่ถามก่อนทีมงานพี่น่ารักไหม
น่ารัก
ไม่มี
บริการดีมากค่ะ
บริการดีเป็นไงล่ะ ตบมือให้ตัวเองเข้าไป <laughs> น่ารักจริงทุกทีมงานผมนะครับแล้วก็ไม่มีใครจะไม่กินตังค์ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ยกเว้นพี่แน่ น้องอย่ายิ้มกันเดี๋ยวพี่ไม่พามาอีกนะพรุ่งนี้จะมาใหม่ได้นะน้องลองชิมก่อน อันนี้คือต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับซึ่งเป็นเมนูปิดท้ายวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะมีปลาหนูเอาปลาไปทำไหม ปลาดุกปลานิลไม่เอาเนาะ ย่างให้เอาไปไหม
ให้เขากินก่อนก็ได้ครับ
อะไรกัน ไปถามเยอะหนูลองชิมเนื้อปลาก็ได้ ลองชิมปลาหน่อยนะ สโลแกนต้องมาแล้วครับ ยุดสโลแกน
น่ากินน่ากินครับ
น้องไม้มากล้องหน่อยสิจ๊ะน่ารักมากเลย
ค่ะ
สวยไหมยศ
สวยครับ
นี่เกือบไม่ได้เห็นนะนางเอกพี่แล้วนะ
<laughs>
อร่อยก็กินเยอะๆเอากลับบ้านไหม
ค่ะเอาจ้ะ
พี่ยกให้ทั้งหม้อจ้ะพี่ไม่ให้ทีมงานพี่กินหรอกเนี่ยปลาก็มีหนูจะเอากี่ตัวก็เอาได้เนี่ยปลาได้แล้วเนี่ย นะครับ ก็ไม่ขอชิมให้น้องไม้เป็นนางเอกใหม่แล้วก็ชิมแทนทุกคนนะครับแล้วก็ได้บอกเรื่องราววันนี้นะครับว่าที่อยู่ที่เขตมุนทำเป็นยังไงอันนี้คือเรื่องจริงเลยพวกเรานิสัยดีนะครับนะไว้เจอกันใหม่น้องไม้นะ
ค่ะ
เป็นน้องสาวพี่นะจ๊ะ
ค่ะ
อยู่ในใจคนดูพี่นานๆคนดูพี่คิดถึงแน่นอน ไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคนดูพี่นะจ๊ะ ตาหวาน
อืม
ยอดตำลึงอันนี้ใช่ไหมที่จะไปทำต้มจืดให้พี่ใช่
ใช่
โอ้นะ เอาแค่พอกินพอนะจ๊ะ พี่แค่อยากกินฝีมือน้องไม้พี่รู้ว่าน้องไม้ทำกับข้าวอร่อยพี่เห็นแล้ว อุ้ยเขาไปเอานอคาอีกน้องไม้
เราต้องทำเผือก
จ้ะ เดี๋ยวไปเอานอคาเผื่อได้ทำกับข้าวน้องไม้เนาะ แหมนางเอกของเราเป็นการเป็นงานอะ แต่ถ้าไม่มานี่คือไม่ได้แล้ว